สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมในช่อง SUPERXVIEW นะครับผมวันนี้นะผมมาอยู่ที่งานสถาปนิกนะครับผมปี 67 นะครับผมซึ่งภายในงานเนี่ยก็มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับผมก็มีทั้งแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มา ที่งาน Impact เมืองทองธานี วันนี้เนี่ยมาที่บูธ MAKITA co กับ MKC ศรีราชามงคลชัย เป็นบริษัทที่เขาขายเกี่ยวกับพวกรางน้ำหรือว่าโครงหลังคา งาน MAKITA เนี่ยก็จะมีจัดตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมเลยนะผมก็มีเวลาอีกประมาณ 5 วันนะ เพราะวันนี้เป็นวันที่ 30 นะผมที่ผมมา survey นะครับผมแล้วก็มาดูโปรโมชั่นต่างๆ ภายในงานก็จะมีโปรโมชั่นตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีในกลุ่มของเครื่องมือช่าง งานแม่บ้านเครื่องดูดฝุ่น DIY นะครับแล้วก็ในส่วนของงานสวนงานตัดหญ้านะครับแล้วก็ในกลุ่มของแคมปิ้งนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวลำโพงแล้วก็ตู้เย็นเสื้อพัดลมนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นที่ราคาถูกมากๆลดถึง 70% เลยเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไปฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่งาน MAKITA แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้นี่นะครับผมเบอร์ชัวร์นะครับผมเป็นโปรโมชั่นภายในงานนะครับผมก็คือหน้าตาของเขาจะประมาณนี้เลย ภายในงานเนี่ยเขาจะมีบูธหน้าตาใหม่นี่นะครับผมเป็นรูปทรงเหมือนแบตเตอรี่ XGT นะผม 40 โวลต์เลย สวยงามมากๆนะผมตัดสีเขียวนะครับผมนี่ตรงนี้ด้านหน้าของเขาเนี่ยเขาก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมนะครับพวกอ c เซสซอรี่เยอะแยะนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นดอก trimmer ทั้งหมดเลย อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เจาะฝ้าพวกดาวไลท์ไฟนะครับก็ใช้ได้ข้างล่างนั่นก็เป็นเซตดอก trimmer เลยกล่องนี้ผมว่าน่าจะสวยกว่าลายแทงสมบัตินี่นะครับผมกล่องสวยเลยอุ้ย นี่โอ้โหดูดิ อันนี้เป็นเซตที่แพงที่สุดเลยนะเพราะว่าดอกเขาแต่ละดอกเนี่ยมันจะมีสีเฉพาะเลยเห็นไหมถ้าเป็นเซตอื่นเนี่ยเขาจะสีขาวหมดเลยตัวนี้เขาจะมีแบบแบ่งสีแบ่งอะไรให้แล้วก็บอกลายให้หมดเลยว่าแต่ละดอก trimmer เนี่ยสามารถคว้านเป็นทรงไหนได้บ้างนะครับอันนี้ก็ดีมากๆวันนี้เป็นดอกนำดอกเจาะไม้ทั้งหมดเลยตัวนี้ก็เป็นดอกหกเหลี่ยมนะที่เอาไว้เจาะไม้ใช้กับ Impact Driver ได้ตรงนี้ก็เป็นใบตัดไม้ทั้งหมดเลยตัวนี้เป็นดอกเจาะเหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นกลุ่มดอกเจาะเหล็กทั้งหมดเลยอันนี้ดอก JD นะเหมาะมากนะครับดอก JD ของ MAKITA ดอกเจาะปูนนะครับนี่ดอกเจาะคอนกรีตเป็นดอก Nemesis SDS พัด ตัวนี้ก็จะเป็นดอกแบบดอกเจาะคอนกรีตแบบ4แฉกเห็นไหมฮะ สามารถเจาะคอนกรีตได้เจาะเหล็กได้ด้วยนะแต่ข้อเสียคือเราต้องระวังหน่อยเอาไปเจาะเหล็กโครงสร้างมันก็จะทำให้กำลังของโครงสร้างหรือคอนกรีตลดลงเนาะอันนี้ก็ไม่เหมาะนะครับนี่ผมมีดอกไปจนถึงใหญ่ละมี12มิลนะตัวนี้เขามีใหญ่สุดถึง30มิลเลยนี่ดอกใหญ่ สวยมากเลยนะครับ ราคาก็นี่เลยตามนี้เลยนะ 1,500 2,700เลย ภายในงานนะครับผมมีบอกถึงการรับประกันนะครับผมแบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็คือรับประกันจาก 1 ปีนะครับผมเป็น 3 ปีเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นการรับประกันสูงสุดเลยที่ทาง MAKITA เองเนี่ยเขาคิดมาแล้วแหละว่าเครื่องมือช่างของเขาเนี่ยมีความทนทานนะผมถึงกล้ารับประกันได้ถึง 3 ปีนะผมเดี๋ยวเรามาดูสินค้าแต่ละตัวเลยนะครับผมต้องบอกนี่นะฮะสินค้าใหม่ล่าสุดเยอะแยะมากมายนะครับผมตรงนี้ก็เป็นรุ่นแบบ 40 โวลต์เป็น XGT เลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นตัวที่ผมก็แบบเล็งๆไว้อยู่นะ ตัวนี้อยู่ประมาณ 13,000 กว่าบาทนะครับผมเป็นปั๊มลมนะครับตัวไร้สาย 40 โวลต์ตัวนี้ก็จะใช้คู่กับปืนลมตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไซส์เล็กเนาะมันไซส์ไม่ใหญ่ ขนาดอยู่ที่ 6.7 ลิตรนะครับก็จะมีมอเตอร์นะครับผมในการปั๊มลมด้วย ตัวนี้เป็น BL มอเตอร์หมดเลยนะครับผมกันน้ำได้ IP 56 ปรับลมอะไรได้นะครับผมงานวัสดุอะไรสวยมากนะครับต่อไปมาดูที่ตัวนี้ครับผมนี่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่เครื่องตัดนะครับผมตัดคอนกรีตเลยนะตัวใหญ่ แต่พวกนี้จะเป็น 40 บ้างผสม 18 บ้างนะ HS 003G ตัวนี้ก็เป็น 40 โวลต์นะครับตัวนี้เอาไว้เลื่อยวงเดือนนะครับแล้วก็มีแท่นตัดด้วยนะเฮ้ยอันนี้เพิ่งเห็นแท่นตัดเล็กนะครับตัวเล็กนิดเดียวเก่าแล้วตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง 18 โวลต์2ตัวนะเป็นแท่นตัดไฟเบอร์ อันนี้ตัวนี้ก็นานแล้วนะครับแต่ข้อดีคือตัวนี้มันไร้สายไงพกพาได้ ตัวนี้ผมมีแล้ว แต่ตัวนี้มันเป็น 18 โวลต์นะครับตัวนี้รหัสรุ่นจะเป็น DHR 183 เห็นไหมตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดเลยนะของ 18 โวลต์ไซส์เล็ก ตัวนี้เป็นที่ผมซื้อไปเนาะก็คือ HR 101G ตัวนี้จะใช้คู่กับตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ได้ ตัวนี้ 18 โวลต์ ตัวนี้ 40 โวลต์นะครับ มันจะเหมาะสำหรับงานเจาะปุ๊กเจาะคอนกรีตสั้นๆ ไม่ได้ใหญ่มาก พกพาสะดวกเหมาะสำหรับงานเจาะปุ๊กเจาะคอนกรีตเล็กๆน้อยๆครับผมในพื้นที่ที่มันแบบในตึกในบ้านที่เราแบบไม่ต้องการงานที่มันใหญ่มากตัวนี้มันเหมาะมากๆ ตัวนี้เป็นเครื่องผสมปูน เวลาเราต้องการไปผสมคอนกรีตตัวใหญ่ แล้วก็ 40 โวลต์นี่ UG 002G ก็จะเป็นรุ่น 40 โวลต์นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดกันน้ำ แล้วก็สามารถปรับรอบได้ด้วยนะครับ ได้ถึง 5 รอบ หัวเป็นหัวจำปานะครับ เจ๋งเลย และก็อ๋อนี่ไง สินค้าตัวใหม่นี่นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่เลย HM 004G ตัวนี้เป็นเหมือนเครื่องสกัดขนาดใหญ่นะ แต่ตัวนี้เป็นไร้สาย 40 โวลต์ ใช้แบต 42 ก้อนนะครับ แล้วก็กันน้ำอะไรได้ แล้วมีไฟด้วยนะ อันนี้ดีไซน์สวยมาก แรงกระแทกเขาอยู่ที่ 72.8 จูลเลยนะ กระแทกแรงมาก เป็นตัวที่แรงมากๆ สกัดถนน แล้วก็เป็นตัวไร้สายสำหรับ 40 โวลต์เลย ตัวนี้เพิ่งเห็นอะไรเอ่ยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องจี้วายนะ เพิ่งเห็นแถมสำหรับ 40 โวลต์ด้วยนะครับ เหมาะสำหรับงานจี้คอนกรีตเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีแบตเตอรี่ใส่ด้านข้างได้นี่นะครับผมฟึบใส่แบตเตอรี่ด้านในตรงนี้ โอ้มันงอยากนะสลิงมันนี่นะครับ ด้านหลังเขาเป็น VR 004G อีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องจี้วายนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับงานจี้ปูนจี้คอนกรีตหรือว่าเวลาเราเทคอนกรีตไปแล้วฮะก็ต้องใช้เครื่องตัวนี้จี้วายนะครับแล้วก็ มีโหมดให้เลือกด้วยนะ น่าจะมีโหมดปรับความแรงของเขานะครับ 1 2 ก็เพียงพอนะผมว่าเครื่องจี้วายมันไม่จำเป็นต้องแรงก็ได้ แต่เน้นจี้ยาวๆ MAKITA เขาก็มี co กับ VG นะครับผมนี่ รางน้ำพลาสติก แผ่นหลังคาก็เป็นพลาสติกนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพลาสติกอะไรเนาะตัวนี้ นี่เป็นแผ่นหลังคานะครับผมมุงหลังคาพลาสติกของ VG แผ่นมุงหลังคาเนาะที่เอามาใช้งานร่วมคู่กับพวกเครื่องมือเครื่องไม้ของ MAKITA ใบโปรโมชั่นในงานจัดโปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย ภายในงานเนี่ยลดสูงสุดอยู่ที่ 70%เลย แต่ละตัวเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอันนี้มีสิทธิ์แลกซื้อด้วยนะ คือถ้าซื้อสินค้าภายในงานนะครับผมก็นี่เมื่อซื้อครบ 5,000 บาทขึ้นไป สามารถแลกซื้อลด 30%ตัวแท่นชาร์จกับตัวแบตเตอรี่ 18 โวลต์ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าซื้อเกิน 8,000 บาทก็ได้ตัว 40 โวลต์ต้องการแลกซื้อครับ 15%ก็จะได้เป็นเซต Magtech นะครับผมตัวแท่นชาร์จกับแบตเตอรี่คู่เลย อันนี้ก็เป็นส่วนลดนะครับผมสิทธิ์ก็คือซื้อครบ 5,000 ได้ลด 150 บาทจำนวน 1 สิทธิ์อย่างเงี้ยนะครับผม10,000 บาทขึ้นไปลด 400 แล้วเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นภายในงานกันดีกว่า มีโปรโมชั่นตัวสินค้าตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปให้ดูสินค้าแต่ละตัวของเขาเลยดีกว่านะครับผมเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาตัวนี้กัน หลักเลยเนี่ยถ้าเป็นตัว 12 โวลต์นะครับจะเป็นสว่านโรตารี่ 6,300 บาทนะผมจากราคา 8,900 บาท ตัวนี้มีเซ็ตแถมเลยนะครับผมก็คือเป็นเซ็ตดอกสว่านทั้งหมดเลยนะครับผมนี่จะเป็นตัวกล่องเครื่องมือของเขาที่มีดอกทุกอย่างทุกอย่างอยู่ในนี้เลย ดอกโรตารี่ต่างๆนะครับแล้วก็มีแถมฟรีด้วยนะเป็นระดับน้ำตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วแบตเตอรี่แล้วก็ตัวแท่นชาร์จใช้กับแบต 12 โวลต์ตัวเล็กนะน่ารัก ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นนะสำหรับพ่อบ้าน DIY ที่แบบว่า คิดไม่ออกนะ อยากได้เครื่องมือง่ายๆ สบายๆ ก็เป็นตัวนี้เลย DTD 172 ตัวนี้จะเป็นตัวสว่าน Impact Driver ตัว 18 โวลต์สีดำเลยนะครับน่าจะอยู่ตรงนี้นะ 172 Impact Driver ตัวนี้นะครับผมเป็นสว่าน Impact สีดำราคาจะอยู่ที่ 5,200 บาท แถมชุดดอกไขควง Impact Black นะครับผมที่มันจะเหมือนเป็นโต๊ะแท่นนะครับผมวาง แล้วก็สามารถที่จะหยิบดอกสว่านออกมาใช้ได้ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่ง อันนี้เป็น DUX 60Z นะครับผม ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นเลย ราคาจะอยู่ที่ 8,030 บาท สิทธิพิเศษนะครับผมนี่ แลกซื้อหัวต่อ multi-tool ได้แถมฟรีตัวถุงมือนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ดูแลสวน MAKITA นะครับพวกเป็นชุดพรวนดินนะ อันนี้จานรีวิวไปแล้ว ที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าซื้อเซตนี้ไปแล้วเนี่ยเราสามารถได้อุปกรณ์เสริมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวใบตัดหญ้านะครับเลื่อยโซ่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกเลื่อยเอาไว้ ตัดพวกตกแต่งกิ่ง อันนี้ก็เป็นเซตพรวนดินนะครับที่ในราคา 6,880 บาทนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนี่ราคาพิเศษ แล้วมันจะมีก้านต่อ 2,255 บาท แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเซตเริ่มต้นอยู่แล้วนะที่เราซื้อตัวเครื่อง แล้วเราต้องซื้อตัวนี้นะครับส่วนตัวเลื่อยโซ่นะครับหรือว่าตัวตกแต่งกิ่งพรวนดินต่างๆเนี่ยเราก็มาซื้อแยกราคาทั้งเซตเนี่ยก็จะตามนี้เลยนะครับผมก็ราคาพิเศษเลยนะครับผมแบบลดประมาณ 15% นี่เซตต่อไปเป็นตัวนี้เลย เครื่องตัดหญ้า DLM 330 ขนาดกลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่มาก สามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับผมตัวนี้ แล้วก็ราคาพิเศษ 8,500 บาท ภายในเซ็ตเขามีแถมฟรีนะครับผมถุงมือแล้วก็เซ็ตพรวนดินเหมือนกันนี่ 18 โวลต์ 1 ก้อนนะครับก็เหมาะมากสำหรับงานสวนเล็กๆ งานไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น safety mode ชอบตรงที่ว่าตัวนี้บีบ safety ได้ ไม่ปวดนิ้วปวดมืออ่ะกลับบ้านเลยนะครับเอากลับบ้านเลย เหมาะสำหรับงานสวนไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวนี้มาดูตัวนี้ฮะนี่เห็นไหม18 โวลต์ 2 ก้อนนะครับใส่ได้ ถ้าเป็นตัวนี้มันต้องลากเองนะครับแต่ถ้าตัวนี้มันมีมอเตอร์ เราแค่บีบคันเร่งครับรถมันก็จะไถไปเองเลย ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถใส่ตัว portable pad นะครับที่เอาไว้แบบสะพายหลัง คือมันเป็นแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ราคาประมาณ10,000กว่าบาทเลย อันนี้งานสว่านงานเครื่องมือช่างไปละ2อันนี้จะเป็นงานสวน และอันนี้ต่อไปเดี๋ยวเป็นงานแม่บ้านบ้าง ตายแล้วนี่ในงานนะครับ มีพัดลมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นสาย olive เลยนะ เป็นพัดลม olive ตัวใหม่นะครับผมสี olive ก็ตัวนี้เป็น XGT เนาะถ้าเป็นสี olive จะมีแค่ตัวนี้ที่ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ 18 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวเล็ก แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ตอนนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว CF003 ตัวใหญ่เลย แล้วก็ตะแกรงเป็นตะแกรงโลหะนะครับผมก็จะแบบแข็งแรงอ่ะ ตัวนี้ราคาก็ 16,245 บาทก็นี่เลยสินค้าตัวไฟตัวนี้น่าจะ 18 โวลต์ 40 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนอะแดปเตอร์นะครับที่สามารถชาร์จไฟได้ แล้วก็มีไฟอยู่ตรงนี้ให้นะครับ ก็คือเป็นไฟสีส้มนะครับ เอาไว้แบบเล็กๆน้อยๆนะครับ เล็กๆเลย แล้วก็ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ เป็นไฟเหมือนไฟแคมปิ้งอ่ะ เพราะว่ามันจะมีตะขอล็อกนะตรงนี้ แต่หักไปแล้ว อันนี้ตัวโชว์หักไปแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะมีไฟตะขอให้เอาไว้เกี่ยวแขวนได้ ตัวนี้ 3,025 บาทนะครับ สี olive เพิ่งมาขายนะ คือมันมาโชว์นานแล้วแหละ แต่เพิ่งมาขายไง อื่นๆก็เหมือนเดิมนะลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวกระติกน้ำร้อน 40 โวลต์ตัวนี้นะครับผมเป็นกาน้ำร้อน ตัวนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะ ลด 390 บาท เหลือ 7,490 นะครับ ตัวอื่นก็จะเหมือนกัน เล็งๆไว้อยู่เนาะ อันนี้เป็นไฟแบบสปอตไลท์ใหญ่ ตัวนี้เป็นไซส์เล็ก แต่ว่ามีขนาดที่สูงนะครับ ตัวนี้ก็จะไซส์ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีเบ้าพลาสติกตัวนี้ให้เอาไว้ครอบเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน softbox นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไฟมันจะสว่างมาก ถ้าเราใส่ softbox เนี่ย แสงที่ได้มันก็จะนุ่มนวลขึ้น แล้วก็นี่เป็นตัวแรก ตัวนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ อันนี้ออกมานานละ ตัวนี้ลำโพง 18 โวลต์นะครับ เสียดายไม่มีลำโพง 40 นะ ก็รอ 40 โวลต์อยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงที่แบบดีไซน์พิเศษหน่อยวางได้ท่าพิสดารนิดนึงนะครับ แล้วก็มีลำโพงด้วย แล้วก็ฟังคลื่น FM ได้ แต่ว่าแตกต่างกันที่ว่าตัวนี้เป็น True Wireless Stereo นะ คล้ายๆปาร์ตี้ได้หลาย ๆ เครื่องต่อกัน อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตู้เย็นนะครับผมมาแล้ว มาทั้งหมด 3 ไซส์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เปิดขายแล้วด้วยนะครับ ราคาก็เรียกว่าหลาย ๆ คนน่าจะไหวกันอยู่แหละนะครับผมเรามาดูที่ตัวแรกราคาโปรโมชั่นมีด้วยนะ ราคาโปรโมชั่น 28,900 เหลือ 25,900 ก็ลดไป 3,000 บาทเปิด ข้างในเย็นเลยนะ 16 องศานะครับ เย็นมาก แล้วก็ตู้เย็นของ MAKITA เนี่ยคือเขาสามารถเสียบไฟบ้านได้ แล้วก็ชาร์จกับไฟ DC AC ชาร์จกับไฟรถได้หมด เสียบต่อตรงก็จะสะดวกกว่านะครับ ข้อดีคือเราสามารถเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปใช้กับอุปกรณ์อื่นได้ ผมชอบตัวนี้อยู่ ตัวนี้จะเป็นตัว CW001G นะ ตัวนี้เป็นตัวรหัสเริ่มต้นของเขา น่าจะเป็นตัวไซส์มาตรฐานที่เขาคิดไว้แล้วนะครับว่าเป็นตัวที่มันเหมาะสมที่สุดแล้ว ตัวนี้จะอยู่ที่ 20 ลิตร ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กมากนะครับ แล้วก็ราคาโปรโมชั่น 32,000 เหลือ 28,600 ก็ลดไป 4,000 เลยนะ ภายในงานนะครับผมเราได้ตัวรถเข็นแคมปิ้งด้วยนะของ MAKITA นะครับผม แล้วก็นาฬิกาสี olive ด้วย ใครอยากได้เก้าอี้ก็ใช้ตัวนี้ก็รุ่นเล็กไป ใครอยากได้รถเข็นนะครับ ก็เอาตัว 20 ลิตรไปนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าอยากได้ทั้ง 2 เลย ตัว 50 ลิตรเลยนะครับผม ตัวนี้โอ้โหใหญ่มาก แช่หมูได้ทั้งตัว หลายๆคนน่าจะอยากได้นะครับ เพราะว่าสายแคมปิ้งอ่ะยังไงก็ต้องสี olive ขี้ม้าแบบนี้แหละ มันจะได้เข้าธีมเข้าบรรยากาศนะครับ แล้วก็ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเลยจาก 42,900 นะ เหลือ 40,200 นะครับ ก็ลดไปประมาณ 2,500 2,600 ไอ้2,700 ก็คือให้ทั้งรถเข็นเลยเนี่ยนะครับ รถเข็น แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็นาฬิกา ก็คือพูดง่ายคือ ถ้าใครอยากได้ทั้ง 2 ก็ต้องจัดตัว 50 ลิตรนะ ครบเลยนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปสำหรับตัวลำโพงเมื่อกี้นี้เนาะ ลำโพงที่เป็นตัว True Wireless นะครับผม โปรโมชั่นเหลือ 3,800 แล้วก็แถมตัว ครีมอเนกประสงค์ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสายแคมปิ้งนะครับผม ตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่านี่ผมเป็นตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เสียดายยังไม่เห็นตัว 40 โวลต์นะ ตัวนี้เป็น 18 โวลต์นะครับ ข้อดีคือมันเป็นวิทยุไร้สาย เป็นแบบเป็นคล้ายๆตะเกียงอ่ะ ใครเป็นสายแคมปิ้งครับ ก็จะต้องเอาไปแขวนไว้ที่ตามเต็นท์ใช่ไหมฮะ แล้วก็เปิดไฟ มันจะให้บรรยากาศมากๆ และที่สำคัญเลยตัวเขาเองสามารถเปิดวิทยุได้ในโหมดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลือกไฟได้นี่ครับไฟขาวเป็นไฟ white นะครับแล้วก็ warm white แล้วก็ warm โอ้ได้3เฉดเลยนะ ตัวนี้ก็ปรับความสว่างได้นะครับ แล้วก็ปิดโหมดไปปรับข้างบน เป็นคล้ายๆไฟฉาย คือเอาไว้ส่องทางส่องอะไรได้นะ แต่ไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้เอาไว้แบบเวลาเราแบบอยากจะส่องเปิดทางอะไรพวกนี้ ส่วนตรงนี้ก็เปิดวิทยุได้ ถัดจากฝั่งแคมปิ้งนะครับผมมานิดเดียวเท่านั้นเองครับผมก็แบบแหมไปว่าจะไปขึ้นดูดฝุ่นนะไปไม่ได้แล้วนะครับ ก็มาที่เสื้อเลยนะครับ นี่เสื้อในงานก็มีลดราคานะ แต่แปลกใจทำไมมาแขวนอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อพัดลมนะครับ ข้างหลังรุ่นนี้คล้ายกับกล่องข้าวอ่ะนะมันจะค่อนข้างหนักหน่อย บางคนซื้อไปนะผมในกลุ่มซื้อไปก็จะรู้สึกค่อนข้างถ่วงหลังนิดนึง ตัวนี้ก็เป็นรุ่นแบบไม่ใช่ brushless อ่ะเป็นตัว มอเตอร์แบบแปลงถ่านทั่วไปนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ราคาไม่แพงมากนะครับ ผ้าก็จะเป็นผ้าที่ชั้นเดียวไม่หนา ตัวนี้จะเป็นตัวรหัสตัว DFJ 300Z นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมเสื้อพัดลมเนาะตัวนี้ลด 70% เลยนะครับในงานจากราคา 1,290 ลดเหลือ 1,250 ในงานเขามีแลกซื้ออะแดปเตอร์ด้วยนะ เป็นตัว 12 โวลต์กับ 18 โวลต์ให้เนี่ยนะครับ แลกซื้อจากราคา 870 เหลือ 600 กับ 650 บาท ก็ลดไป 30% นะครับ ถูกมาก ตัวนี้ DFJ 304 นะครับ ตัวนี้จะคล้ายๆกับตัว 300 ข้างหลังเนี่ยพัดลมเขาจะแยกกันละ เห็นไหมเป็นสีขาว แต่ตัวนี้เป็นพัดลมแปรงถ่านนะ ไม่ใช่พัดลมแบบ brushless พอไม่ใช่ brushless ปุ๊บมันจะค่อนข้างลึกนะ แล้วก็สีขาวมันจะดูไม่ค่อยสปอร์ต ลดไป 50%เนาะก็เหลือ 2,100 ตัวนี้ก็คล้ายๆกัน คือพัดลมอยู่ด้านหลัง 2 ตัว ถ้าเป็นตัวที่ถูกกว่านะครับ ตัวที่ราคา 1,100 เนี่ย จะเป็นตัวนี้เนี่ยมีกระติกข้างหลังเหมือนกัน 1,100 บาทนะครับ ลดไป 70%นะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวไฮไลท์ดีกว่าในงานนี้เลย เป็นเสื้อทหารนะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ XL นะครับ ตัวนี้สวยเพราะว่าผมรีวิวมาหลายรอบแล้ว ตัวนี้จะเป็นสีแบบลายพรางเนาะ ก็จะเป็นสีที่แบบสีที่มันดูสี ครีมตัดกับลายพรางมันจะสวยมากๆ ลดไป 30%เหลือ 3,450 บาทนะครับในงานนะ ข้อดีของเขาคือมันเป็น BL Motor เนี่ยนะครับ สีดำละ BL ก็จะตัวไม่ใหญ่ไม่หนานะครับ แล้วก็ได้กำลังลมดีกว่านะครับ แล้วก็สายก็เป็นหางหนูเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูดีกว่าตัวนี้ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันก็ดูดีอ่ะ ข้างหลังก็จะมีมอเตอร์พัดลมอยู่นะครับ ก็ใหญ่ๆหน่อย นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ ก็สวยแหละ ดูโอเคเลยผมชอบอยู่อะแดปเตอร์ก็มีตั้งแต่ตัว12 โวลต์ ตัวนี้จะเป็นตัว 12 โวลต์ตัวเล็ก ตัวนี้จะเป็นตัวที่มันแบบเป็นแจ็คเสียบเอา หน้าตาก็คือเป็นสายหางหนูแบบนี้ อันนี้ 18 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใส่กับแบต 18 โวลต์ได้เนี่ยนะครับ CL 104นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวโปรโมชั่นในงานเลย ก็คือราคาจะอยู่ที่ 4,590 เหลือ 2,300 นะครับผมนี่ เอากลับบ้านไปได้เลย ตัวนี้ข้อดีคือ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่เขา built-in อยู่ข้างในแล้ว เราสามารถซื้อไปก็ใช้งานได้เลยในราคา 2,300 อ่ะเนาะก็ถือว่าประหยัดมากๆเลย แล้วก็สเปคเขาก็คือใช้งานได้ 30 นาทีนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ 225 ตารางเมตร 007 จะเป็นนี้ใส่แบต 12 โวลต์ได้นะครับ ราคาก็นี่เลยถ้าซื้อในเซ็ตนะครับ ก็จาก 4,590 เหลือ 3,490 นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแถมกระเป๋าด้วยนะ เป็นกระเป๋าใส่เครื่องดูดฝุ่นได้นี่แหละ แล้วก็มีแบตเตอรี่กับแท่นชาร์จให้ เดินตามมาเลยนะครับ นี่เครื่องดูดฝุ่น ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ 40 โวลต์ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมมีแล้ว มีให้เลือก 3 สี ก็คือสี MAKITA ตัวนี้ แล้วก็สีขาวสีดำนะครับ ส่วนสีอื่นยังไม่มี CL 003G นะครับ ตัวนี้ 40 โวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็น 002 ตัวนี้ก็จะไม่มีตัวไซโคนนะครับ ตัวนี้เขาจะมีไซโคนให้ แต่ถ้า 002 เขาจะไม่มีไซโคนให้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น 001 นะครับ ความแตกต่างเนี่ยก็ถ้าเป็น 001 เนี่ยจะจุได้ 730 ตัวนี้จะจุได้แค่ 500 ไซส์เล็กลงหน่อย อันนี้เป็นไซโคนที่ใส่เพิ่ม ต่อมันก็จะยืดขึ้นเห็นไหมมันก็จะมี gap ตรงนี้ใส่เพิ่มมันก็จะใหญ่ มันก็จะยาวขึ้นแหละนะครับ DLC 286F นะครับ ตัวนี้ก็คือสเปคเนี่ยคล้ายกันเลยนะครับ อาจจะมีเรื่องของมอเตอร์กำลังเนี่ยที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีจัดโปรโมชั่นด้วยนี่นะครับผมตามราคาเลย มีให้เลือกสีขาวกับสีดำนะครับ ก็คือสีขาวสีดำเนี่ยก็คือเขาจะมีตัวแขวนให้ แล้วก็มีกระเป๋า นะครับแล้วก็มีตัวแปรงดูดฝุ่นให้แล้วก็มีแบตเตอรี่กับแท่นชาร์จให้ นี่ เห็นไหม นะ เสร็จแล้วก็เก็บครับกลับบ้านนี่ robot ตัวนี้เป็นตัวแรกรุ่นแรกที่รีวิวไปแล้วเนาะตัวนู้นสีขาวนะครับตัวนี้ราคามีนะอยู่ที่ 58,105 บาทภายในงานนะครับผมเขามีตัวนี้มาโชว์ด้วยนะอาจารย์หนึ่งน่าจะชอบมากที่เป็นลิฟต์ยกนะครับบอกเอาไว้ยกของยก สินค้าต่างๆใส่แบตเตอรี่ได้18 โวลต์นะครับ4ก้อนตัวนี้ก็จะเป็นงานแบบมอเตอร์เขาอยู่ข้างหน้าเนาะข้างหลังก็จะเป็นตัวเลี้ยวนะครับแล้วก็ข้างในนี่เขาจะมีโช้คนะครับ โช้คต่างๆเลยที่เอาไว้ปรับยกขึ้นลงต่างๆนะครับผมงานก็เป็นงานเหล็กนะ
ถ้าเราปลดเบรกไว้อะครับ เราต้องกำไว้หรือล็อก
อ๋อ ต้องกำไว้เท่านั้น
ถ้าเกิดว่าจะใช้ไฮดรอลิกเนี่ยระบบไฮดรอลิกยกขึ้นยกลง ต้องกำเบรกไว้กำมือก็ได้กำอย่างนี้ก็ได้หรือล็อกไว้ก็ได้ใช่
อ๋อหรือว่าล็อกไว้เมื่อกี้พี่ล็อกไว้อ๋อโอเคเดินหน้าถอยหลังก็คือใช้เป็นปุ่มตัวนี้ใช่ไหมพี่
ครับเหมือนเดิมเหมือนตัว180
อันนี้คือเดินหน้าอยู่ปะ
เดินหน้าอยู่ครับ
แต่เราปรับอ๋อกดอีกทีนึงเป็นถอยหลัง
ก็จะ
อ๋อ โอเค วันนี้ก็จะเป็นรถอีกตัวหนึ่งนะครับผมสามารถปรับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีระดับน้ำตัวนี้ฟังก์ชันอะไรเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลยนะที่เป็นตัวเหมือนลิฟต์นะขนของเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นรถตักดินนะครับผมก็คือเราสามารถเอาดินเอาทรายเนี่ยขนในงานก่อสร้างเนี่ยวัสดุนะครับตัวนี้อ๋อโอเคใช้ได้นะตัวนี้เป็นพลาสติกหนา นะครับหนาอยู่นะหนาอยู่ประมาณเกือบ5 มิล6 มิลเลยนะครับก็เป็นวัสดุเป็นพลาสติกนะครับนี่ แข็งแรงนะครับแล้วก็ด้านล่างเขานะฮะ ก็จะมีโช้คเหมือนกันเอากลับบ้านเลย <laughs> โอเคอันนี้เบอร์1เขาจะไม่ค่อยแรงเบอร์3จะแรงเลย โอเคประมาณนี้แหละอันนี้เบอร์3นะเมื่อกี้ที่ลอง RM 350D นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า robot เลยนะครับทุกทีเราจะเห็นเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ฉลาดมากๆแล้วก็ที่สำคัญเลยเขามีแท่นชาร์จด้วยใหญ่มากๆเลยนะเนี่ยเวลาเขาออกไปปฏิบัติการต่างๆนะครับผมไปออกรบสู้สมรภูมิหญ้าต่างๆหนูเหนออะไรต่างๆครับผมเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะจำนะแล้วเขาก็จะกลับมาที่เดิมได้ตัวเขาเองเนี่ยสามารถล้างทำความสะอาดได้ด้วยน้ำหน้าตารถทามิยาเลยนะครับสีดำๆเนี่ยตรวจจับความสูงหนาของหญ้าได้นี่นะครับแล้วก็นี่ครับผมมุมลาดสูงสุดนะครับได้26องศาก็คือถ้าเป็นเนินสูงๆเนี่ยก็คือต้องไม่เกิน20องศานะตัวเขาเองก็สามารถขับเคลื่อนหรือว่าขึ้นได้แล้วก็ป้องกันการโจรกรรมด้วยนะนี่ สามารถตั้งรหัสพินหรือฟังก์ชันสัญญาณเตือนต่างๆได้นะครับ ครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับงาน MAKITA ภายในงานเนี่ยมีโปรโมชั่นจัดแล้วก็มีของแถมของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบบใหม่นะครับหรือว่านาฬิกาโอลีฟต่างๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยภายในงานเขาเนี่ยก็จะมีพวกกลุ่มเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่ลดราคาเยอะแยะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในสายใครที่แบบเป็นสายแคมปิ้งนะครับผมก็ต้องมาจัดและสำหรับตัวตู้เย็นเคลื่อนที่นะครับผมสำหรับสายแคมปิ้งจริงนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวพัดลมเสื้อพัดลมนะครับผมก็จะมีตัวที่เป็นตัว DFJ 300 นะครับกับตัว DFJ 200 ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมเสื้อพัดลมราคาเริ่มต้นนะครับผมที่ราคาไม่แพงนะเพราะเขาลดถึง 70% นะครับผมแล้วก็อื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายแม่บ้านนะครับแล้วก็สายพ่อบ้านที่เป็นงานช่างนะครับผมก็มีให้เลือกรถมากมายนะครับผมที่ผมได้พูดไปตอนต้นๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง superxview นะครับแล้วก็แบรนด์ MAKITA ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ